สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบแล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบกันค่ะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด สิบแปด รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งวันนี้ของท่านเป็นชุดกรรมการพระครูภาวนาภิรัตน์นะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ หรือจะเป็นรายการที่ห้านะคะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงครุฑเขาทาน รายการที่หก รายการที่เจ็ดก็จะเป็นพระร่วงรางปืนนะคะ หรือจะเป็นหมายเลขที่สิบแปดน้องท่าน รายการนี้นะคะเป็นขนายช้างนะคะท่านมีเพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจวันนี้ปิดให้ทันจองกันให้ทันน้องท่านเป็นขนายนะคะ ท่านจะได้รับคู่นี้เลยนะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทานจองทานได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะท่าน เป็นที่ระลึกฉลองหอฉันและฉลองอายุครบ แปด รอบ เก้าสิบหก ปี พระครูภาวนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ชุดกรรมการเป็นเหรียญปี หนึ่งแปด ค่ะท่าน หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด สาม เหรียญเลยนะท่าน สามเนื้อนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิม อยู่ในชุดแดงนะ ชุดกล่องแดงกรรมการเลยนะท่าน ชุดนี้ท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ แบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านได้รับทั้งสามเหรียญเลยนะคะ และที่สำคัญแต่ละเหรียญนะคะ ท่านเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาดูเหรียญแต่ละเหรียญกันชัดๆนะคะท่าน นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมท่านดูหน้าเหรียญนะคะ หน้าท่านเต็มหน้าตาท่านคมชัดดวงตาจมูกน้องท่าน เหรียญงามมากๆเลยนะคะ เลี่ยมกรอบใสของท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันห้านะคะ อักขระไว้ว่าที่ระลึกฉลองครบแปดรอบนะคะ เป็นเหรียญปีหนึ่งแปดค่ะ เหรียญงามทั้งสามเหรียญเลยนะคะ ท่านไม่พลาดนะคะ ได้แบ่งปันมาเพียงแค่หนึ่งชุดค่ะ องค์นี้ท่านดูนะคะ เป็นเนื้อลงยางงามๆค่ะ หน้ากากทองนะคะ เลี่ยมกันน้ำพร้อมหัวห่วงให้กับท่านเลยนะคะ ท่านเก็บได้นานๆ เก็บได้ยาวๆกันเลยนะคะ ชุดกรรมการค่ะท่าน หากันยากนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคุณท่าน ชุดนี้ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สองนะคะ หมายเลขสองวันนี้นะคะ เป็นเหรียญมังกรคู่ของหลวงปู่หมุนทิติสีโรค่ะ วัดป่าหนองรมนะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าสี่สามเนื้อทองแดงค่ะท่าน ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ เหรียญนี้ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นน้องนานอักขระไว้ว่าหลวงปู่หมุนนะคะ ตอกโค้ดลงยันด้วยค่ะคุณท่านดูนะคะ ด้านหน้าตอกโค้ดนะคะ เป็นเนื้อทองแดงค่ะ เหรียญมังกรคู่เนี่ยนะคะคุณท่านนิยมเรียกกันว่าเป็นเหรียญมังกรคู่นะคะ วัดป่าหนองลมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วน้องท่านปีสี่สามนะคะ เหรียญงามมากๆเลยนะคะหน้าเหรียญท่านคมชัดค่ะลายเส้นคมลายเส้นลึกนะคะท่านนี่ค่ะดูมุมไหนก็สวยนะคะ ท่านสามารถนำเหรียญไปเลี่ยมกรอบกันได้นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามนะคะหมายเลขสามวันนี้ค่ะท่านขออนุญาตให้ชมกันนะคะเป็นพระ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะท่านเป็นปีสองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะท่านเหรียญนี้นะคะเป็นเนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะและที่สำคัญเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะท่านได้ไปบูชาได้สวยๆของท่าน นี่ค่ะพร้อมกล่องเลยนะท่าน เป็นกล่องสีเหลืองนะคะ ปิดให้ทานจองกันให้ทานนะคุณท่านพระฉลองยี่สิบห้าศตวรรษนะคะไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะได้เก็บกันได้ง่ายๆนะคะท่านท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะวันนี้หมายเลขสามท่านใดศรัทธานะคะขอปล่อยแบ่งปันที่ รายการนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะองค์งามๆแบบนี้นะคะท่าน ท่านใดศรัทธานะคะ มาดูเนื้อองค์พระกันค่ะถ่ายจากกล้องสดนะคะลงกล้องให้กับคุณท่านได้ชมเนื้อมวลสารกันนะคะ หน้าท่านชัดเสียนท่านแหลมนะท่านพระฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะคะ องค์นี้นะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะพร้อมหูห่วงของท่าน ตรงกรอบก็จะเป็นลายไทยงดงามค่ะด้านหลังก็เป็นยันอักขระท่านชัดนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่านไม่พลาดนะคะ องค์นี้ท่านใดได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยค่ะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สี่ค่ะหมายเลขสี่วันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จจิตตรดานะคะพระของท่านราชการที่เก้านะท่านของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ นี่ค่ะเป็นองค์สามเหลี่ยมนะท่านเนื้อองค์พระรายการนี้นะคะจะออกสีเขียวๆนะคะท่านพระสมเด็จจิตตรดานะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันค่ะท่านสังเกตดูนะคะ ด้านหลังองค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะท่าน ท่านใดสนใจนะคะพระสมเด็จจิตตรดารายการนี้นะคะ ขอให้ดูนะท่านให้ดูหน้ากล่องกันนะคะมีพญาครุฑนะคะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันเลยค่ะท่าน ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทท่าน เนื้องามมากๆเลยนะคะมวลสาร ครบเลยนะท่านรายการนี้นะคะท่านดูนะคะองค์ลงรักปิดทองค่ะเนื้อนะคะจะออกสีเขียวมรกตนะท่านห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ ขออภัยด้วยนะคะท่านหมายเลขห้านะคะ หมายเลขห้าวันนี้เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงครุฑผีเสื้อเนื้อดินเผาวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยาค่ะประเภทเป็นพระเนื้อดินนะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้เลยนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันให้กับท่านนะคะที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านดูนะคะ เนื้อดินนะคะไม่แตกนะคะท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพิมพ์ทรงครุฑผีเสื้อค่ะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ องค์งามมากๆเลยนะท่าน เนื้อดินเข้มๆนะคะอกท่านเต็มค่ะลายเส้นคมๆเลยนะคะท่านหลวงพ่อปานรายการนี้พิมพ์ให้หนาๆนะท่านค่ะท่านดูด้านข้างนะคะพิมพ์หนาๆเลยนะคะเนื้อดินค่ะ แบ่งปันนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะมีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นค่ะชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้น้องท่านเป็นพระร่วงรางปืนนะคะเนื้อสำริดเงินค่ะองค์นี้ท่านดูนะคะ อยู่ในขดลวดนะท่านถักลวดเดิมๆเลยนะคะ คราบกุคราบเนื้อสำริดเงินนะท่าน องค์พระประธานงดงามมากๆค่ะแบ่งปันนะคะท่านที่ห้าร้อยบาทค่ะ องค์นี้พระร่วงรางปืนท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นของท่าน ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะเนื้อสำริดเงินค่ะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้เป็นพระร่วงเช่นกันเนื้อสำริดเช่นกันนะคะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินผสมของท่าน เนี่ยค่ะพระร่วงนะคะ เป็นพระกุเก่าน้องท่านท่านใดศรัทธานะคะให้ทันการวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะด้านข้างนะคะเป็นเลี่ยมโลหะเลี่ยมเงินนะคะท่าน นี่ค่ะผสมเงินเก่านะคะด้านหลังเลี่ยมเต็มให้กับท่านค่ะ องค์นี้สวยมากๆเลยน้องท่านขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่แปดค่ะหมายเลขแปดวันนี้นะคะเป็นไหว้ครูหกหกหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทค่ะรุ่นหัวใจเจ็ดตำนานนะคะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้ท่านดูนะคะ เป็นเนื้อทองฝาบาททั้งองค์เลยนะท่าน หน้าตาท่านชัดทั้งลายเส้นนะคะท่านดวงตาจมูกนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าท่านสังเกตนะคะ มีโค้ดลงยันนะคะท่านได้หมายเลขโค้ดเจ็ดเก้าหกด้วยค่ะ หน้าหลวงปู่ท่านชัดๆเหรียญงามนะคะ ท่านใดสนใจรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังให้ดูด้านหลังกันค่ะเป็นรุ่นหัวใจเจ็ดตำนานได้แบ่งปันมาเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ หลายท่านก็เก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ ท่านใดศรัทธาองค์นี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นเหนือดวงค่ะท่านหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะท่านเป็นรุ่นแรกด้วยนะคะ ปีหกสองค่ะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันนะท่านรุ่นเหนือดวงตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ องค์นี้นะท่านเป็นเนื้อเงินนะคะ ท่านดูนะคะ ต่อโค้ดศิราค่ะ ดวงตาจมูกนะคะ ตรงหัวห่วงนะคะท่าน ขอแบ่งปันนะคะ รายการนี้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งท่านจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะท่านปีหกสองค่ะ ได้แบ่งปันมาเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะท่านตาท่านใดไวตาท่านใดถึง วันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ท่านใดนะคะ มีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะท่าน วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะ ให้ท่านได้ไปต่อกันได้ค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้นะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงเช่นกันค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน เหนือดวงรุ่นแรกปีหกสองค่ะ ท่านดูนะคะ หน้าเหรียญท่านงามมากๆเลยนะคะ ดูมุมไหนก็สวยค่ะ เส้นขนแมววิ่งเลยนะคะ ลายเส้นคมลายเส้นลึกของท่านดูง่ายๆเลยนะคะ พร้อมหูห่วงค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ รุ่นเหนือดวงรายการนี้แบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะท่าน เป็นปีหกสองนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ หลวงปู่ศิราวันนี้ค่ะ ได้แบ่งปันมาเพียงอย่างละหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะท่านปิดแล้วปิดเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดวันนี้น้องท่านเป็นเหรียญเจริญพรบนร่วมสร้างกุฏิรุ่งสีเงินรวยรวยค่ะ เหรียญเจริญพรบนเมื่อปีหกเจ็ดค่ะท่าน นี่ค่ะเนื้องามมากๆเลยนะคะ หลวงปู่ศิราสิริจันโทค่ะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ หน้าท่านเต็มเลยนะคะ ลายเส้นค่ะ คมๆของท่านเป็นรุ่นเจริญพรบนนะคะ รายการนี้แบ่งปันเท่ากันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะท่าน ท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ หมายเลขโค้ดเลขงามค่ะ เก้าสามสี่นะคะท่าน เก้าสามสี่ เมตตามหานิยมนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่านวันนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองรายการนี้นะท่านเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ องค์คุกรักลงทองของท่านด้านหน้านะคะ องค์ลงรักปิดทองค่ะ อยู่ในขดลวดนะท่าน ท่านใดศรัทธาวันนี้พิเศษให้เลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมของท่านองค์งามๆนะคะ องค์ลงรักปิดทองนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามรายการนี้นะท่านเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดค่ะท่าน นี่ค่ะท่านดูนะคะ เนื้อเมฆพัดนะคะ นิ้วเท้าท่านชัดค่ะ นิ้วมือสิบนิ้วนะคะท่าน อยู่ในขดลวดนะคะ คนสมัยก่อนเขาจะชอบขดลวดกันนะคะท่าน เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะท่านขอแบ่งปันค่ะท่านที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่รายการนี้นะคะท่านเป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะท่านว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ หากท่านใดศรัทธานะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ ขดด้วยลวดนะท่านลวดเดิมลวดเก่าเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านพระปิดตารายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะท่านองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ น้องถือแล้วเนี่ยค่ะ ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะ ท่านองค์นี้นะคะ เป็นเหมือนเป็นองค์หล่อโบราณนะคะท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะท่าน เป็นองค์หล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อทวดรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอแบ่งปันของท่านที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกรายการนี้ท่านเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ พิมพ์เตารีดของท่าน วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ เนื้อทองแดงค่ะ ท่านดูนะคะ คราบขี้เบ้าเต็มๆเลยนะคะท่าน หากันยากนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้ค่ะ คราบขี้เบ้าเต็มเลยนะคะ ถือว่าสวยจัดเลยนะท่านองค์นี้นะคะ เนื้อทองแดงพิมพ์เตารีดค่ะ แบ่งปันนะท่านที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเอาให้ทันกันนะคะ นี่ค่ะ ท่านดูนะคะ ท่านใดที่พลาดใน อี พี ก่อนๆนะคะ วันนี้ไม่ ไม่พลาดของท่านต้องปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดวันนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะท่านท่านดูอกท่านเต็มเศียรท่านแหลมฐานท่านเต็มไม่บิ่นไม่หักใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านใดอยากมีพระสมเด็จสวยๆสักรายการองค์นี้นะคะท่านแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ได้องค์นี้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมเลยนะคะ เนื้องามของท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบแปดนะคะ หมายเลขสิบแปดวันนี้นะคะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะท่านขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมนะคะ น้ำหนักนะท่านเป็นกิโลเลยนะคะน้ำหนักเป็นกิโลเลยนะคะเรียกกันว่าเป็นขนายช้างค่ะวันนี้นะคะได้แบ่งปันมาเพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้นค่ะท่านได้แบ่งปันมาเพียงแค่หนึ่งคู่นะคะเป็นขนายช้างค่ะท่านดูนะคะ งามๆแบบนี้เลยนะคะท่านใดสายเครื่องรางสายวัตถุมงคลไม่พลาดนะท่านนี่ค่ะเป็นขนายช้างนะคะท่านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะท่านคู่นี้นะคะ ท่านจะได้รับเป็นคู่เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูกันค่ะท่านว่ายาวเท่าไหร่นะคะแต่ว่าน้ำหนักเป็นกิโลเลยนะท่าน ความยาวนะคะท่านหนูวัดได้ประมาณเดี๋ยวสักครู่นะคะ ความยาวประมาณสิบนิ้วเลยนะคะท่าน ประมาณสิบนิ้วเลยนะคะ สักครู่นะคะตรงนี้หกนิ้วนะคะแล้วก็ความยาวประมาณสิบนิ้วเลยค่ะท่านน้ำหนักเป็นกิโลนะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันคู่นะท่านเป็นขนายนะคะท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้ค่ะวันนี้นะคะท่านใดศรัทธานะคะที่ไม่ทันใน อี พี ก่อนๆนะท่านเป็นขนายช้างงดงามค่ะท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีแน่นอนค่ะท่านวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะได้แบ่งปันมาคู่นี้ค่ะท่านดูนะคะเนื้องามๆเนื้อเงาๆแบบนี้เลยนะคะท่าน ได้รับคู่นี้เลยนะคะท่านใดศรัทธาคู่นี้วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทของท่านยาวนะคะนี่ค่ะวางบนฝ่ามือหนูนะคะ ยาวเลยน้องท่าน เต็มฝ่ามือเลยนะคะ ยาวสิบนิ้วน้ำหนักเป็นกิโลของท่านเนื้อเงาเนื้องามมากๆเลยนะคะเป็นขนายช้างค่ะ เรียกกันว่าเป็นขนายช้างงดงามมากๆเลยนะคะท่านคู่นี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ